สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยหรือว่าสกวและทีวีไทยแห่งนี้พร้อมด้วยผมทินโชคกมลกิจนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการวิจัยไทยคิด The Team ครับสัปดาห์นี้เรายังคงอยู่กับเรื่อง UAV นะครับหรือว่ายานบินนะฮะไร้คนขับครับ ที่ผ่านมานะฮะเราได้ให้ผู้เข้าแข่งขันเราได้รับทราบนะฮะได้รับข้อมูลเกี่ยวกับ UAV ในเชิงของการออกแบบนะฮะแต่ในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการควบคุมนะหรือว่า Flight Control ของ UAV ครับก่อนที่จะไปพบผู้เข้าแข่งขันนะครับขอแนะนำคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิวันนี้ที่ให้เกียรติมาในรายการครับท่านแรกครับนาวาอากาศโทนวพันธ์นุชคำแหงครับหัวหน้างานออกแบบและจำลองระบบสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศครับ อีกท่านหนึ่งครับรองศาสตราจารย์ดรอุดมเกียรตินนทแก้วผู้ประสานงานชุดโครงการพัฒนาเทคโนโลยีนวัตกรรมจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยหรือว่าสกวครับสวัสดีสองท่านเลยครับสวัสดีครับขอบคุณที่ให้เกียรติมานะครับผู้เข้าแข่งขันมาเลยครับ สวัสดีครับทีมแรกครับทีมบินแหลกครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
บินแหลกท่าทาง สีหน้าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ตอนนี้คะแนนของคุณอยู่ที่สามสิบสองคะแนนนะครับ
ครับครับ
ทำไมถึงเหงาหงอยเศร้าส้อยอะไรขนาดนั้นนะครับ
เอ่ออาจจะเป็นเพราะว่าเราเข้าใจผิดประเด็นในการเข้าไปศึกษาข้อมูล
ฮะ
ครั้งนี้เราก็เลยเปลี่ยนเป็นเอ่อศึกษาน้อยหน่อย ศึกษาลงน้อยมาหน่อย
อ๋ออ๋อแทนที่จะไปศึกษามากเพิ่มความรู้มากขึ้นคุณศึกษาน้อยหน่อย
จริงครับจริงความ
เหมือนกันครับ
ความรู้เยอะมากมัน
ความรู้ล้ำเกินไปนิด
มัน
ใช่
นึง
มันล้นฮะ
ครับ
อ๋อครับ
เราพอเพียง
วันนี้ คุณอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากที่สุดแล้ว
ครับ
เสี่ยงมากกับการตกรอบ
ครับ
เป็นกำลังใจให้นะครับ
ครับ
ขอให้โชคดีครับ
ขอบคุณครับ
หมูบินครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณมะเดี่ยวคุณตัน
จากสัปดาห์ที่สองที่เราใช้จินตนาการ
อ่า
ครั้งนี้เราก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมในเรื่องของการบินมา
อ่า ครับ
ครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันว่า
แต่คุณนะมีคะแนนนำ
ครับผม
สูงสุด สี่สิบเจ็ดคะแนนเพราะฉะนั้นเหมือนท่าทางคุณสบายๆนะใช่ไหมไม่ได้กดดันอะไรมากใช่ไหมครับ
ก็ ก็ยังไว้ใจไม่ได้ครับเพราะว่าทีมพี่เขาก็แรงแรงอยู่
แรงไงก็ไล่ไม่ทันแล้วแหละท่าทาง ยังได้อยู่ยังได้อยู่นะครับขอบคุณครับหมูบินครับสวัสดีครับอาจารย์สง่าสวัสดีครับคุณ
ครับ
สวัสดีครับทินครับสวัสดีครับ
สันครับ ทีมเหินฟ้ายังสบายๆอยู่ยังไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่เพราะมาอันดับสอง
ขอบคุณครับ ไปเรื่อยๆ ใช่แล้ว
นะครับแต่ขอให้ทุกท่านอย่าประมาทแล้วกันนะครับเพราะสัปดาห์นี้คุณผู้ชมครับเรายังอยู่ที่เรื่องของ UAV นะฮะเราได้ทราบแล้วในเรื่องต่างๆของ UAV เราจะเจาะลึกลงไปอีก นะเกี่ยวกับการควบคุมการบินหรือว่า Flight Control ครับ
ระบบควบคุมการบินอัตโนมัติหรือ Flight Control ถือเป็นหัวใจในการทำงานของ UAV ซึ่งประกอบไปด้วย สอง ส่วนหลัก ส่วนแรกคือคอมพิวเตอร์ควบคุมการบินติดตั้งอยู่บนตัวยาน UAV มีหน้าที่ควบคุมท่าทางการบิน และสร้างเสถียรภาพให้กับการบินในสภาพอากาศต่างๆ อัตโนมัติ รวมถึงนำร่องยานบิน UAV ให้บินไปตามเส้นทาง และกลับสู่ฐานได้อย่างปลอดภัย ส่วนที่ สอง คือสถานีควบคุมภาคพื้น มีหน้าที่ติดต่อกับคอมพิวเตอร์ควบคุมการบินบน UAV และแสดงข้อมูลการบิน รวมถึงผลจาก payload อาทิ ภาพวิดีโอและภาพถ่ายทางอากาศ
เอาละครับจากวิทยาที่จบลงไปเมื่อสักครู่นี้นะครับคุณผู้ชมครับเราก็ได้เห็นความเชื่อมโยงนะระหว่างยานบินกับสถานีควบคุมภาคพื้นสำหรับเจ้า UAV ลำนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็มีการติดตั้งอุปกรณ์เซ็นเซอร์ไว้ตามจุดต่างๆ นะฮะเพื่อที่จะส่งข้อมูล นะไม่ว่าจะเป็นความเร็วความสูง นะตำแหน่ง นะก็จะส่งข้อมูลท่าทางการบินส่งข้อมูลกลับมาอย่างภาคพื้นดินสถานีควบคุมภาคพื้นดิน และ นี่ก็จะเป็นคำถามของเราครับ คำถามที่หนึ่งครับถามว่า ระบบควบคุมการบินอัตโนมัติสามารถทราบข้อมูลด้านความเร็ว ขณะที่บินได้อย่างไร หนึ่ง ค่าความกดอากาศในส่วนลำตัว UAV สอง ค่าความดันของกระแสอากาศ สาม จี พี เอส แสดงตำแหน่งการบิน หรือ สี่ ภาพถ่ายทางอากาศของกล้องที่ติดตั้งบน UAV
จริงๆ จี พี เอส หาได้ ความเร็วหาได้จาก
ตอบเลยนะครับ รบกวนทุกท่านเขียนคำตอบเลยนะครับหนึ่ง สอง สามหรือสี่ครับตอบแล้วใช่ไหมครับหมูบิน
เรียบร้อยครับ
ตอบแล้วครับ
หมูบินคุณตอบก่อนเสร็จก่อนผมให้คุณตอบเลย
ตอบข้อสามครับ
ข้อสามคือ
ข้อสามคือ จี พี เอส ครับ
จี พี เอส
ครับ
หนึ่งนาทีครับเชิญครับ
ข้อหนึ่งเรื่องของความกดกับความดันอากาศนะครับเอ่อน่าจะเป็นเรื่องของความสูงมากกว่าครับเพราะว่าชั้นบรรยากาศแต่ละชั้นเนี่ยมันมีความกดค่าความกดอากาศที่ไม่เท่ากันคือถ้าถ้า ความกดอากาศเนี่ยผมมองว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของแนวดิ่งอะครับแต่ถ้าความเร็วหรือระยะทางเป็นแนวราบอะครับ
ซึ่งแนวราบเนี่ยเราน่าจะ พูดถึงตำแหน่งของเครื่องบิน หรือตำแหน่งของ UAV ที่สัมพันธ์กับกับพื้นดิน ก็คือตัวที่ใช้บอกก็คือการรับส่งสัญญาณดาวเทียมโดยระบบ จี พี เอส น่าจะเป็นตัวบอกได้ แล้วทุกวันนี้เทคโนโลยี จี พี เอส เนี่ยมันก็ใช้กันอยู่จนทั่วไป เรียกว่ารถจำนวนมากก็ติด จี พี เอส กันกันทั่ว ซึ่งน่าจะเป็นเทคโนโลยีแรกแรกที่เลือกจะใช้กับกับเครื่อง UAV เพราะง่ายสะดวกแล้วก็มีความแม่นยำสูง ส่วนภาพถ่ายทางอากาศจะสร้างความยุ่งยากขึ้นมาอีกนิดหนึ่งเพราะว่าเรื่องของการ
ใช่ครับ
real time เรื่องการประมวลผลอาจจะช้าเกินกว่าจะรู้ความเร็วครับ
ขอบคุณครับ ทีมเหินฟ้าตอบครับ
ข้อสองครับ น้องซันครับ
ครับ เอ่อจริงๆสี่ข้อเนี่ยมันก็ น่าจะอาจจะเป็นไปได้ทุกอันแต่ว่า ถ้าเป็น จี พี เอส กับภาพถ่ายทางอากาศเนี่ยถ้าเราบันทึกข้อมูลดีๆมันก็วัดได้แต่ว่าความเร็วอ่ะมันอาจจะไม่อาจจะไม่ใช่ real time
ไม่ทันที ไม่ใช่ real time
เออมันจะความเร็วหยาบๆส่วนเรื่องความกด วัดคือความดันอากาศเนี้ยถ้าเป็นข้อหนึ่งเนี่ยวัดที่ลำตัวมันนะเวลาบินจริงๆบินเร็วเนี่ย เอ่อปัจจัยอื่นที่นอกเหนือจากความเร็วลมความเร็วเครื่องบินเนี่ยมันอาจจะมีปัจจัยอื่นมา ทำให้ความค่าที่ได้เนี่ยมันไม่ตรงกับความจริง ส่วนข้อสองมันน่าจะน่าจะโอเคเพราะว่าการวัดความดันกระแสอากาศเนี่ยมันถ้าเรามีเซ็นเซอร์ดีๆเนี่ย วัดแล้วก็แปลผลจากค่าความดันลมที่มาปะทะอะไรเงี้ยเป็นเป็นความเร็วอะไรเงี้ยก็น่าจะเป็น สิ่งที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดนะในการใช้วัด ความเร็วเครื่องบิน
ขอบคุณครับ ทีมเหินฟ้าครับมาถึงบินแหลกตอบครับ
ข้อสองครับ
บินแหลกตอบว่าสองนะครับก็คือค่าความดันของกระแสอากาศ
ความดันที่ ใช่ครับ
เชิญครับ
เนื่องจากว่าคือข้อหนึ่งเนี่ยเป็นความกดอากาศ ความกดอากาศเนี่ยส่วนใหญ่เรารู้อยู่แล้วเราจะไปวัดจำพวกความสูง ก็เลยข้อหนึ่งเลยตัดไป ส่วนข้อข้อสี่เนี่ยเป็นภาพภาพถ่ายทางอากาศ ภาพถ่ายทางอากาศเนี่ยก็คือ เป็นการบันทึกภาพเฉยๆก็ก็ไม่มีอะไรอาจจะอาจจะได้เรื่องของตำแหน่งตำแหน่งที่ตั้ง แต่ว่าอันนั้นก็จะคล้ายๆกับ จี พี เอส จี พี เอส เนี่ยรู้ตำแหน่งที่ตั้งรู้ตำแหน่งต้นตำแหน่งปลายเราหาความเร็วได้ซึ่งความเร็วนั้นมันเป็นความเร็วเฉลี่ย มันไม่ใช่ความเร็วขณะบิน เพราะฉะนั้นข้อสามกับสี่ก็ตัดไปเหลือข้อสอง ข้อสองคือความความดัน ความดันเนี่ยมันหา มันเกิดการที่เครื่องบินบินไปเนี่ยมีความดันมีแรงต้านมีมวลขึ้นมา เพราะฉะนั้นเราสามารถคำนวณหาจากความดันเนี่ยเปลี่ยนเป็นความเร็วได้ ก็เลยตอบข้อสองครับ
สองครับ ขอบคุณครับ เอาละครับขอบคุณทุกทีมเลยนะครับ คำถามนี้ สำคัญผมขอเน้นนะสำคัญสำหรับบินแหลกนะครับคุณผู้ชมครับข้อนี้ต้องตอบให้ถูกและคำตอบที่ถูกต้อง ในข้อนี้คือ ค่าความ ดันของกระแสอากาศครับ นั่นหมายความว่าทีมบินแหลกและทีมเหินฟ้านะครับในข้อนี้รับไปทีมละสิบคะแนนครับ หมูบินไม่ได้คะแนนในข้อนี้นะครับ เอาละครับสำหรับข้อนี้นะครับเราอยากจะทราบข้อมูลเพิ่มเติมนะครับจากอาจารย์นวพันธ์นะฮะอาจารย์ครับรบกวนทางทางเครื่องบินเล็กนี่นิดนึงครับมาดูนะฮะว่าส่วนไหนเป็นเซ็นเซอร์ไหนตัวไหนนะครับที่เป็นการวัดความเร็วนะครับอาจารย์เรียนเชิญเลยครับ
ครับก็ปกติเวลาที่เราจะวัดความเร็วของ เครื่องบินนะครับก็คือความเร็วลมที่เข้าปะทะกับตัวเครื่องบิน จะมีอุปกรณ์พิเศษอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ที่เรียกว่าท่อปีโต้เป็นท่อเล็กๆอยู่ บริเวณปลายปีกของเครื่องบินครับ
นี่นะครับ
เมื่อเครื่องบินบินด้วยความเร็วสูง กระแสลมที่เข้ามาปะทะกับท่อปีโต้เนี่ยก็จะมีมากทำให้เกิดความดันมาก นะครับเมื่อเครื่องบินบินช้ากระแสลมที่เข้ามาที่ท่อนี้ก็จะช้าลงความดันก็จะน้อยซึ่งในท่อนี้ก็จะต่อเข้าไปเข้ากับอุปกรณ์วัดความดันดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องก็คือท่อปิโต้สำหรับวัดความดันที่เกิดจาก กระแสอากาศที่เข้าปะทะกับตัวเครื่องบินครับ
ครับเข้าใจแล้วใช่ไหมครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราถามถามอาจารย์เพิ่มเติมนิดนึงฮะแล้วท่อปิโต้มีความสำคัญอย่างไรฮะ
คือจริงๆเครื่องบินเนี่ยบินด้วย แรงลมที่เข้ามาใช่ไหมครับเมื่อมีแรงลมเข้ามาก็จะเกิดแรงยกขึ้น
ครับ อืม
ที่บริเวณปีก
ครับ
ฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือความเร็วลมที่ที่ผ่านเข้ามา ฉะนั้นสิ่งที่นักบินจะต้องคอยเฝ้าระวังอยู่ตลอดเวลาก็คือต้องให้เครื่องบินมีความเร็วอยู่ตลอดเวลา
ครับ ครับ
ถ้า ความเร็วนี้หมดไป เครื่องบินก็จะตก
โอ้ สตอน
สตอลตก
นะฮะตกเลยนะครับเพราะฉะนั้นท่อปิโต้มีความสำคัญมากๆเลย
ถูกต้องครับ ครับ เป็นเครื่องเครื่องวัดลำดับแรกๆที่นักบินจะต้องเฝ้าดูอยู่ตลอดเวลาครับ
สำหรับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็สำคัญเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับขอบคุณอาจารย์นวพันธ์มากๆเลยครับเดี๋ยวเชิญเลยครับ มาสรุปคะแนนรวม จนถึงตอนนี้กันนิดหนึ่งครับ ทีมบินแหลกครับ รับเพิ่มไปสิบคะแนนนะครับรวมของเดิมเป็นสี่สิบสองคะแนนครับทีมหมูบินคงที่อยู่ที่สี่สิบเจ็ดคะแนนครับและทีมเหินฟ้านะครับทำเพิ่มอีกสิบคะแนนมีอยู่ห้าสิบเอ็ดคะแนนครับ คุณผู้ชมครับสถานการณ์ของทีมบินแหลก เริ่มจะดีขึ้นแล้ว เริ่มมีแสงสว่างที่ปลายทางแล้วนะครับทีมที่เหลืออย่าประมาทนะครับเพราะทีมบินแหลกเนี่ยเขาอาจจะสู้คุณจนหยดสุดท้ายเลยนะครับเอาละคุณผู้ชมครับช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้าเราจะมาจำลองสถานการณ์การบินกันครับสักครู่เดียวครับ กลับมาที่รายการวิจัยไทยคิดครับช่วงที่แล้วผมทิ้งท้ายไว้ว่าเราจะทำการจำลองนะฮะสถานการณ์การบินจริงนะครับซึ่งอาจารย์นวพันธ์ก็จะเป็นผู้สาธิตนะเรามีเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆที่อยู่ตรงนี้นะครับรบกวนอาจารย์ช่วยอธิบายนิดนึงครับว่ามีอะไรบ้างครับ
ครับสำหรับอุปกรณ์ควบคุมการบินทั้งระบบนะครับก็จะประกอบไปด้วยสองส่วน
ครับ
ก็คือส่วนที่เป็น Autopilot ซึ่งติดตั้งอยู่ภายในลำตัวเครื่องบิน
อยู่ในเครื่องนี้นะครับ
บินไปกับเครื่องบินเลยครับ
ครับผม
ก็จะทำหน้าที่มีเซ็นเซอร์ต่างๆวัด พารามิเตอร์ต่างๆของการบินแล้วก็ทำการควบคุมการบินไปด้วยพร้อมกันเลย
ครับ
นะครับในขณะเดียวกันส่วนที่สองก็จะเป็นสถานีควบคุมภาคพื้น ซึ่งก็จะเป็นคอมพิวเตอร์ซึ่งทำหน้าที่ที่จะ รับรวบรวมข้อมูลที่ส่งลงมาจากตัว ยู เอ วี
อืม
นะครับแล้วก็มาแสดงผลอยู่บนจอซึ่งก็จะรวมทั้งค่าความเร็วความสูงต่างๆที่เราได้พูดถึงไปแล้วนะครับ
ครับแล้วส่วนตรงนี้นะฮะอาจารย์นี่คือ นี่คืออะไรครับเนี่ย
อันนี้ก็เป็นกล้องเป็นกล้องที่เอาไว้ติดตั้งบน ยู เอวีขนาดใหญ่นะครับ
อ๋อนี่นะครับ หลักการทำงานก็เหมือนกล้องที่เราถือในมือทั่วไปแหละฮะเพียงแต่ว่าตัวนี้มันใช้กลไกในการที่จะ บังคับมันนะครับ
ครับ
ตอนนี้จะให้อาจารย์ สาธิตเลย
จริงๆเนี่ยถ้าจะเชิญผู้เข้าแข่งขันลงมา
อ๋อ มีส่วนร่วมด้วยตรงนี้อ่ามาเลยครับมา เดี๋ยวคอยสังเกตนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้ จะเป็นยังไงนะครับ
ก็ถ้าเรามาดูอยู่บนหน้าจอนะครับก็จะมีค่าพารามิเตอร์ความ ของการบินต่างๆนะครับ เอ แอล ที นี่ก็คือความสูงนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ศูนย์เมตร ไอ เอ เอส คือ Indicate Airspeed ซึ่งวัดจากท่อพิโทดนะครับเดี๋ยวลองจะลองเป่าเข้าไปดูก็ได้ก็จะเห็นค่าเพิ่มขึ้นได้ครับ
อ่าเดี๋ยวผมลองเลยไหมฮะ อาจารย์ผมลองเลยนะครับ
ผมผมมีสายยาง
ท่อพิโตตรงนี้นะครับอย่างที่ที่อาจารย์เรียนไปแล้วนะครับว่า มันจะเป็นการวัดกระแสลมใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับก็ลองเป่า
ถ้าผมเป่าเข้าไปนั่นหมายความว่ามันจะมีมันจะมีค่าที่เกิดขึ้นตรงนั้นนะครับตอนนี้ที่เท่าไหร่ครับ
อยู่ที่ก็จะมี offset อยู่เล็กน้อยอยู่ที่ประมาณ สามจุดเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
อ่าผมลองเป่านะครับลองเป่านะครับ
โอ้
ขึ้นไหมฮะ
ขึ้นครับขึ้นไปสี่สิบกว่า
สี่สิบ
ซึ่งจริงๆ
นั่นหมายความว่าแรงลมของผมเนี่ยมันอยู่ที่สี่สิบหรือเปล่าใช่ไหมที่เป่าออกไป
ประมาณนั้นครับ
นะครับ
แล้วก็ส่วนที่จะต้องดูอีกส่วนก็คือส่วนท่าทางการบินนะครับซึ่งอันนี้ก็จะวัดค่าจากไจโรบนเครื่องบิน
ครับ
แล้วก็ดาวลิงก์ข้อมูลเนี่ยลงมา
นั่นหมายความว่าถ้าสมมติผมขยับเครื่องบินมันจะบอก
ก็จะเห็น
บอกท่าการบินนะครับผมทำได้เลยไหมฮะ
ครับว่าเอียงซ้ายทำได้เลยครับ
อ่าเดี๋ยวผมจะ ทิ้วไปด้านหน้านะฮะพิชไปพิชลงนะครับ พิชลงนะครับ
นะครับ พิชก็จะลงที่ประมาณลบ
อ๋อติดลบเหรอ
ติดลบครับลงเป็นลบก็สิบสอง
เห็นไหมครับ
สิบสามองศา ถ้าแบงค์ขวา
แบงค์ขวานะครับ
ครับ ครับก็จะเห็นพื้นโลกเนี่ยเอียงไปทางซ้ายแต่จริงๆเครื่องเนี่ยเราเอียงไปทางขวา
อ๋อครับกลับกัน
เห็นเรียบร้อย
ครับ
ขอบคุณอาจารย์ด้วยนะครับผู้เข้าแข่งขันเชิญประจำที่นะครับเข้าสู่คำถามที่สองครับ เข้าสู่คำถามที่สองครับซึ่งข้อนี้ก็มีความสำคัญ อีกครั้งหนึ่งสำหรับทีมบินแหลกนะครับตอนนี้มีคะแนนอยู่ สี่สิบสอง คะแนนตามมาด้วยหมูบิน สี่สิบเจ็ด คะแนนประมาทไม่ได้นะครับและทีมเหินฟ้ามีอยู่ ห้าสิบเอ็ด คะแนนสบายๆนะมีโอกาสเข้ารอบสูงมาก ตั้งใจฟังคำถามให้ดีนะครับ คำถามที่สอง ถามว่า หากเครื่อง ยู เอ วี กำลังบินตรงไปข้างหน้าอยู่ในแนวระดับนะครับ และในขณะนั้น มีลมกระโชกพัดผ่าน ทำให้ปีกเอียงไปทางซ้ายและทำให้หัวเครื่อง ก้มต่ำลง ระบบควบคุมการบินอัตโนมัติจะสั่งการอย่างไร ไม่มีตัวเลือกให้นะครับ
อ่าอ่า
มันมัน
หมดเวลาเวลาหมดครับ เขียนคำตอบด้วยครับ คำตอบ เขียนแล้วครับเขียนแล้วนะครับ ให้ทีมที่มีคะแนน สูงสุดตอบก่อนไหม
ได้ครับ
เชิญครับ
ดีไหมครับ
ครับ ผมเหรอ
ครับ
อ่าไม่รู้ตัวนี่เนี่ยว่าคะแนนสูงที่สุด
เหินฟ้า
เหินฟ้าน้องสันเชิญครับ
ตอบว่า
อ่ะเราอธิบายด้วยรูปภาพ
ครับเมื่อ เอาตอนเอียงซ้ายก่อนนะครับ
ครับ
คิดว่าปีกทางด้านซ้ายนี่ครับแผ่นปีกเนี่ยตรงไอตัวที่มันพับได้ครับมันน่าจะพับลง มุมลดลงครับส่วนปีกทางด้านขวาเนี่ยเดี๋ยวที่มุมลดที่พับลงเนี่ยเพราะว่าจะได้ไปเพิ่มแรงยกทางปีกด้านซ้ายให้มันมา เข้าสู่สมดุลนะครับส่วนทางด้านขวาก็คือตัวแผ่นปีกเนี่ยมันน่าจะมุมที่เป็นขึ้นมาอย่างเงี้ยครับเพื่อที่จะไปกดเพื่อให้เข้าสู่สมดุลเช่นเดียวกันส่วนตรงหัวทิ่มเนี่ย ก็น่าจะไปบังคับที่ตัวหาง หางส่วนที่เป็นแนวระนาบครับโดยการที่ปรับมุมขึ้นมาข้างบนเพื่อที่จะ กดตัวหางให้มัน ลงมาอะไรอย่างเงี้ยครับหรือเชิดหัวขึ้น
กดหางลงมาแล้วหัวจะเชิดขึ้น
อ่า
ครับ
ครับ
ก็เลยคิดว่าน่าจะทำงานลักษณะแบบนี้
เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณครับ หมูบินครับ เริ่มครับ
ครับ ขณะที่มีลมกรรโชกแรงนะครับหางด้านปีกด้านซ้ายตกลงแน่นอนปีกด้านขวามันจะต้องยกขึ้นครับลักษณะของคำตอบที่ที่ทางเราเลือกตอบก็คือว่าแผ่นปีกด้านขวา ก็คือแผ่นปีกด้านขวาจะยกตัวขึ้นเพื่อต้านลมเพิ่มเพิ่มน้ำหนักกด ให้กลับคืนสู่แนวระดับก็คือแล้วก็กลับคืนมาในขณะเดียวกันกับแผ่นปีกด้านซ้ายก็ก็ยกก็คือก็ลดตัวลงฮะเพื่อเพื่อช่วยกันยกให้มันกลับมาสู่แนวระดับโดยเร็วที่สุด
ในส่วนของหางนะครับพอหัวตกลงไปแล้วครับแผนหางก็จะยกตัวขึ้น ทุกอย่างก็คือเพื่อให้กลับเข้าสู่ระดับ
เพื่อ ภาวะปกติโดยเร็วที่สุดนะครับ
ใช่ เพื่อจะได้เดินทางต่อไปได้
ก็เป็นลักษณะคำตอบที่ได้มาจากลักษณะของกลศาสตร์ การบิน
ขอบคุณครับ คุณโอเล่ น่ารู้สึกหลังจากที่เขาตอบไปแล้วทั้งสองทีมเนี่ย คุณน่าดูกังวลมากเลยนะครับ อ่ะ
งงๆเล็กน้อยครับ
บินแหลกครับ
ในระบบการสั่งการอัตโนมัตินะฮะ ข้อที่หนึ่งก็คือว่าปีกด้านซ้ายเนี่ยตัวแผ่นเนี่ยจะกดตัวลงเพื่อให้ปีกยกตัวขึ้น นะฮะ ส่วนข้อที่สองปีกด้านขวาก็จะแผ่นตัวขึ้นเพื่อให้ตัวปีกเนี่ยลดตัวลง นะฮะ และส่วนข้อที่สามนี่ก็คือส่วนหางแผ่นของหางเนี่ยก็จะกดตัวลงเพื่อให้ลำตัวของเครื่องบินยกตัวขึ้นสู่ระดับปกติ
แค่นี้นะครับ
แต่ทั้งทั้งนี้ทั้งนั้นคือขึ้นอยู่กับถ้าถ้าถามถึงระบบระบบควบคุมออโต้อัตโนมัตินะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดมันอยู่ในในรัศมีของการควบคุมควบคุมได้เนี่ย
ครับ
ระบบจะสั่งการเอจะส่งสัญญาณมาที่ภาคพื้นดินให้ภาคพื้นดินควบคุมก่อน
ครับได้ครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับ ผู้เข้าแข่งขันของเราทั้งสามทีมก็ตอบมาแล้วนะครับเนื่องจากคำถามนี้เป็นคำถามปลายเปิดนะเพราะฉะนั้นคำตอบเนี่ย จะสมบูรณ์มากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่ที่การวิเคราะห์ของอาจารย์แล้วนะครับคะแนนสูงสุดในข้อนี้คือสิบคะแนน แต่ละทีมสามารถที่จะทำได้เต็มที่ก็คือสิบคะแนน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจของอาจารย์ทั้งสองท่านว่าข้อนี้คุณจะได้สักกี่คะแนน เราไปฟังการวิเคราะห์ นะในข้อนี้เฉพาะข้อนี้นะครับเชิญเลยครับอาจารย์ครับ
ครับ ก็คือเมื่อเครื่องบิน ถูกรบกวนนะครับอันนี้เราเรียกลมที่พัดเข้ามาเนี่ยเราเรียกว่าการรบกวนเครื่องบินเนี่ยกำลังบินตรงบินระดับ ครับเมื่อถูกรบกวนให้ปีกเอียงไปทางซ้ายสิ่งที่ autopilot พยายามจะทำก็คือมันจะแก้ให้ปีกทั้งปีกเอียงกลับมาอยู่ที่ ที่แนวระดับเหมือนเดิมนะครับซึ่งวิธีการที่จะทำให้ได้อย่างนั้นก็คือจะต้องเพิ่มแรงยกที่ฝั่งปีกฝั่งซ้าย โดยการ ที่จะให้แพนบังคับปีกฝั่งซ้ายกระดกลง ทางขวาก็จะกระดกขึ้น นะครับทางขวาเนี่ยเมื่อกระดกขึ้นปุ๊บแรงยกทางขวาจะน้อยทางซ้ายแรงยกจะเพิ่มขึ้นเนื่องจากมันกระดกลงมันก็จะกลับคืนเข้าสู่สมดุลเดิมก็คือแนวระดับ นะครับ ส่วนเมื่อเครื่องบินเมื่อหัวเครื่องบินเนี่ยก้มลง นะครับสิ่งที่ทำก็คือหางแผ่นหางหลังเนี่ยก็พยายามจะดึงให้หัวเงยขึ้นกลับมาอยู่ในแนวระดับเหมือนเดิมซึ่งวิธีการที่จะทำได้ก็คือแผ่นหางหลังจะต้อง กระดกขึ้น นะครับเพื่อให้หางตกลง นะครับหัวก็จะเงยขึ้นกลับมาเหมือนเดิม นะครับสำหรับ ในกรณีนี้ ทีมหมูบินกับทีมเหินฟ้าเนี่ยก็จะตอบได้ถูกต้องครบถ้วนทั้งสองประเด็นนะครับ ก็น่าจะได้คะแนนเต็มทั้งทั้งสองทีมครับส่วนในทีมของทีมบินแหลกเนี่ย ก็ตอบถูกครึ่งหนึ่ง ครับก็จะได้คะแนนแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับคือห้าคะแนน ครับ
นะครับอาจารย์ให้คะแนนแล้วนะครับหมูบินและเหินฟ้ารับเพิ่มนะครับในข้อนี้คนละสิบคะแนนครับ ส่วนทีมบินแหลกครับ คุณได้ไป ห้าคะแนนครับ คะแนนรวมณตอนนี้ครับ ทีมบินแหลกมี สี่สิบเจ็ด คะแนน ทีมหมูบินมี ห้าสิบเจ็ด คะแนน และทีมเหินฟ้ามี หกสิบเอ็ด คะแนนครับ ตอนนี้คะแนน ถือว่าขาด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เราพอจะทราบผลแล้วว่าใครจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไป และใครจะต้อง landing จอดอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ แต่ต้องให้อาจารย์ทั้งสองท่าน นะวิเคราะห์การวิเคราะห์ของแต่ละทีมนะครับ แล้วก็ให้คะแนนการวิเคราะห์ด้วยนะครับ อาจารย์ครับเชิญครับ อาจารย์อุดมเกียรติครับ
ผมจะลองดูทีละทีมนะครับสำหรับบินแหลกนะครับ ก็ตอบ ถูกนะครับก็คือ ตอบข้อที่สองถูกนะครับแต่ว่า ก็มีการ วิเคราะห์ผิดพลาดอยู่บ้างนะครับมาดูหมูบินบ้างนะครับหมูบินเนี่ยก็ จะรู้สึกว่าจะตอบว่า จี พี เอส
ใช่
ใช่ไหมครับอันนี้ก็อาจจะมีปัญหานิดหนึ่งคือ จี พี เอส เนี่ย ดูเหมือนว่าจะใช้วัดความเร็วได้นะครับแต่เนื่องจาก จี พี เอส มันเป็นระบบดาวเทียม เครื่องบินของเราผิดพลาดไม่ได้อับสัญญาณไปสักเสี้ยววินาทีเป็นไงครับ อาจจะไปไหนก็ไม่รู้นะครับอะไรทำนองนั้นมันก็อาจจะมีปัญหามาดูที่ที่เหินฟ้านะครับซึ่งก็ก็ตอบถูกนะครับ ส่วน จี พี เอส กับกล้องก็เหมือนกันบอกว่าไม่ใช่เรียลไทม์นะครับซึ่งซึ่งก็ก็เช่นเดียวกันก็คล้ายๆกัน นะครับเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับในข้อที่หนึ่งส่วนในข้อที่สองที่ผ่านมาเมื่อกี้ก็ก็โอเคนะครับทีนี้ผมดูจากทุกด้านแล้วนะครับตอนแรกผมก็เขียนว่าข้อที่หนึ่งคนนี้น่าจะได้สักห้าคนนี้น่าได้สักสามนะครับ รวมไปรวมมาช่างบังเอิญนะครับปรากฏว่าเมื่อหักลบกันทั้งสองข้อแล้วคะแนนมาออกมาเท่ากันพอดีเลยที่ผม
ทั้งสามทีมเลยนะฮะ
คิดเอาไว้ ทั้งสามทีม
คือ
คือ เท่านี้ครับ
รับเพิ่มไปแล้วนะครับ คนละสี่ ทีมละสี่คะแนนครับ
ครับในในส่วน
อาจารย์นวพันธ์ครับ
ที่ได้ฟังทั้งสามทีมแล้วนะครับ ก็ก็จะมีบางทีมอธิบายได้ถูกมากบางทีมก็จะถูกน้อยในในแต่ละข้อนะครับ สำหรับในในข้อแรกเนี่ยเรื่องของความเร็วลม เรื่องของความเร็วของกระแสอากาศนะครับ ผมก็จะ ประทับใจทีมบินแหลก นะครับที่ สามารถอธิบายเรื่องการปะทะของกระแสอากาศได้นะครับ ส่วนในข้อที่สองเนี่ย ก็จะเป็น เป็นส่วนที่ค่อนข้างจะเขาเรียกว่าเป็น trick question เป็นปัญหาที่ ที่ถามหลอกนิดหน่อยนะครับแล้วก็มีเรื่องของทั้งปีกด้วยทั้งแผนอากาศด้วยนะครับ สรุปแล้วรวมคะแนนกันคิด ต่างๆเรียบร้อยแล้วเนี่ย ครับผมก็ คิดว่าจะให้ทีมทั้งสามเนี่ยเท่ากัน
ครับ
เหมือนเช่นอาจารย์อุดมเกียรตินะครับก็คือให้สี่คะแนนเหมือนกันครับ
ทีมละสี่คะแนนเช่นกันนะครับ นั่นหมายความว่าคะแนนการวิเคราะห์ของทั้งสี่ทีมนะครับ ได้ไปทีมละแปดคะแนนเรามาดูคะแนนรวมกันดีกว่าครับ ทีมบินแหลกครับมีคะแนนรวมอยู่ที่ห้าสิบห้าคะแนน ทีมหมูบิน มีคะแนนรวมอยู่ที่หกสิบห้าคะแนนและทีมเหินฟ้ามีคะแนนอยู่ที่หกสิบเก้าคะแนนนั่นหมายความว่าทีมเหินฟ้าและทีมหมูบินผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับ ทีมบินแหลกครับ พลาดไปนิดนึงไม่เป็นไรอาจจะสับสนตรงนี้นิดนึงนะครับก็ต้องขอขอบคุณทีมบินแหลกมากๆเลยนะครับที่มาร่วมสร้างสีสันให้กับรายการด้วยนะครับอขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้อีกครั้งหนึ่งครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
กลับมาที่อาจารย์นวพันธ์นะครับอยากจะถามถึงผลการวิจัยนะครับแล้วก็ความก้าวหน้าในการพัฒนาระบบนะการบินควบคุมการบินอัตโนมัตินี่แหละครับอาจารย์มันไปถึงไหนยังไงครับ
สำหรับในตอนนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะพัฒนาระบบควบคุมการบินเนี่ยให้สามารถที่จะขึ้น โดยอัตโนมัติ หมายความว่าขึ้นจากพื้นดินโดยอัตโนมัติ
ครับ
จำได้ว่าเมื่อเทปก่อนก่อนหน้าผมเคยมาครับครั้งแรกเนี่ยเคยมาเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเรายังไม่สามารถที่จะ
ก่อนๆนู่นเลยนะฮะอาจารย์
auto take off ได้จะต้องใช้นักบินเนี่ยบิน manual ขึ้นไปนะครับตอนนี้เราก็สามารถที่จะ auto take off ได้จากพื้นดิน
แหมน่าภูมิใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะฮะเครื่องบินลำเล็กๆขนาดนี้นะครับมันสามารถที่จะ take off เองได้นี่คือฝีมือของคนไทยอย่างแท้จริงเลยนะครับแหมวันนี้ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับอาจารย์ทั้งสองท่านเลยนะครับอาจารย์อุดมเกียรติและอาจารย์นวพันธ์มากๆเลยครับอาจารย์ครับขอบคุณครับ และขอบคุณนะผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดเลยนะครับขอบคุณมากครับ ปรบมืออีกครั้งหนึ่งอ่ะ ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปแล้ว เอาละครับคุณผู้ชมครับคำถามประจำสัปดาห์ถามว่าหากเครื่อง ยู เอ วี โดนลมพัดกระโชกนะครับแล้วทำให้หน้าเชิดขึ้นระบบควบคุมอัตโนมัติจะสั่งการอย่างไรส่งคำตอบของท่านนะครับมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้ วิจัยไทยคิดเดอะทีมเข้มข้นขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว ผู้เข้าแข่งขันที่เหลือสี่ท่าน จะมีท่านเดียวเท่านั้นนะครับที่จะไปถึงจุดมุ่งหมายเงินรางวัล หนึ่งแสน บาทกับตำแหน่งนักวิจัยของวิจัยไทยคิดเดอะทีมสัปดาห์นี้เวลาหมดลงแล้วครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ